กับเบิร์นลีย์ไหม ก็องปานีอัปเดตอนาคตเวาท์ เว็กฮอร์สต์วินเซนต์ ก็องปานีนะครับกุนซือทีมเบิร์นลีย์นะครับได้เปิดปากเอ่ยถึงอนาคตของเวาท์ เว็กฮอร์สต์นะครับศูนย์หน้าในต้นสังกัดแล้วหลังจากดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์เนี่ยย้ายไปคว้าแชมป์คาราบาวคัพกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้ในสัญญายืมตัวนะครับเวาท์ เว็กฮอร์สต์เนี่ยประสบความสำเร็จขอยกเลิกสัญญายืมตัวกลางคันกับทีมเบซิตัสนะครับทีมดังในศึกตุรกีนะครับผมหลังได้การทาบทามจากโค้ชเอริค เทน ฮากนะครับกุนซือร่วมชาติของเขานะครับและสามารถสร้างชื่อในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้ทันทีเลยนะครับแล้วก็ได้อย่างน่าพอใจแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยแม้สื่อเนี่ยจะซุบซิบกันว่าปีศาจแดงเนี่ยไม่หวังเซ็นสัญญากับหัวหอกวัย 30 ปีอย่างเป็นทางการนะครับเนื่องจากถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยเขายิงประตูได้แค่เพียง 1 ลูกเท่านั้นนะครับจากการลงสนามทั้งหมด 12 นัดแต่เอริค เทน ฮากเนี่ยยังไม่ได้ให้คำสัมภาษณ์เกี่ยวกับกรณีดังกล่าวนะครับว่าจะมีการเซ็นสัญญากับเวาท์ เว็กฮอร์สต์หรือไม่นะครับผมจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยก็องปานีเนี่ยได้เปิดปากถึงอนาคตของเวาท์ เว็กฮอร์สต์นะครับแล้วโดยในซีซั่นหน้าเนี่ยเขามีโอกาสสูงที่จะกลับสู่ลีกสูงสุดอีกหนเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเขาได้ทำทีมเบิร์นลีย์เนี่ยนำโด่งเป็นจ่าฝูงของลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับผมโดยทิ้งห่างทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 12 คะแนนนะครับจากการกำชัยชนะ 22 นัดจาก 34 นัดนะครับและแพ้เพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นแถมยังไม่แพ้ใครในลีก 14 นัดแล้วนะครับหลังจากกำชัยชนะมาถึง 12 นัดนะครับเขาเป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกและเราเนี่ยเป็นสโมสรในแชมเปี้ยนชิพตราบใดที่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องพิจารณาได้อดีตกองหลังทีมเบลเยียมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เอ่ยไว้นะครับผมขอให้เราทำสิ่งจำเป็นและอันเป็นสิ่งอันดับแรกก่อนนั่นก็คือคว้าชัยชนะให้มากขึ้นและเมื่อนั้นเนี่ยผมก็มั่นใจว่ามันจะมีเวลาให้ถกถอยกันแต่ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ใช่ประเด็นที่จะคุยเรื่องของเขาพร้อมกับแสดงความยินดีกับนักเตะชาวดัตช์ที่คว้าแชมป์คาราบาวคัพกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับผมสรุปแล้วเราต้องมาดูนะครับหลังจากจบฤดูกาลแล้วเนี่ยสถานการณ์ของเวาท์ เว็กฮอร์สต์เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับผมจะมีโอกาสได้เซ็นสัญญากับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่านะครับหรือว่าเขาอาจจะต้องกลับทีมเก่าของเขาอย่างเบิร์นลีย์นะครับผมท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ
เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลรอบวันที่ผ่านมานะครับ รบกวนเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจฟุตบอล News ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ